โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของวัดป่าศรีเชียงธรรมหรือว่าโครงการโคกอีโดยวัลเล่ของเราเริ่มขึ้นจาก อาตมาได้ไปเป็น ที่ปรึกษาในฟาร์มตัวอย่างที่ศูนย์ ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงตอนนั้นก็ไปเป็นวิทยากรสอนคนมีไฟแล้วก็ทำเรื่องระบบสูบน้ำภายในฟาร์มฟาร์มตัวอย่าง ก็เลยได้เห็นเรื่องของการจัดการน้ำการจัดการที่ดินคิดว่าที่ดินของวัดน่าจะมีพอสมควรเราน่าจะเอามาทำที่วัด ก็กลับมาก็เลย ได้งบประมาณจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดจัดสรรงบมาให้ทำยี่สิบไร่ทดลองผิดทดลองถูกมาก็เลยได้งบประมาณมาจากทางกรมพัฒนาชุมชนได้มา ให้สนับสนุนโครงการ ซี แอล เอ็ม แปลง ซี แอล เอ็ม สิบห้า ไร่ก็คือเป็นศูนย์ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบระดับตำบล แปลงแรกนั้นได้รับพระราชทานชื่อเป็นโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังวัดป่าศรีแสงธรรม ส่วนโครงการที่สองที่ได้งบสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนก็เป็นแปลงโคกหนองนาวัดป่าศรีแสงธรรม รวมกันก็คือโคกอีโดยวัลเล่ที่นี่ มีกิจกรรมต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่เริ่มขุดมาจนขุดเสร็จก็มีนักเรียนเข้ามาวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ คน มาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักกสิกรรมธรรมชาติการปลูกป่าการปลูกป่าห้าระดับทำยังไงการปลูกป่าแบบเพอร์มาคัลเจอร์ทำยังไงจะให้รู้จัก การจัดการ เกี่ยวกับแสงต้นไม้อะไรที่มันบังแสงได้ต้นไม้อะไรที่ต้องการแสงมากแสงน้อยหรือว่าการจัดการน้ำน้ำควรจะทำยังไงควรจะให้ไหลไปทางไหนการรับน้ำเข้าเราจะปล่อยน้ำออกทางไหนการระบายน้ำระบบคลองไส้ไก่การส่งน้ำโดยทางธรรมชาติทำยังไงอันนี้เป็นหลักกสิกรรมธรรมชาติพื้นฐานที่เราได้มาสอนนักเรียนแล้วก็พานักเรียนทำฐานการเรียนรู้ต่างๆที่ควรจะมีอย่างเช่นว่าคนมีไฟก็ประยุกต์เป็นโซลาร์เซลล์เข้าไปให้ นักเรียนได้ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ใส่กับการสูบน้ำรดน้ำต้นไม้หรือว่าการวางท่อการวางระบบน้ำ นอกจากจะใช้โซลาร์เซลล์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระก็ยังใช้เทคโนโลยี Internet of Things การใช้แอปพลิเคชันมาช่วยเปิดปิดน้ำการช่วยแอปพลิเคชันมาช่วยเปิดปิดโซนแบ่งเป็นโซนหรือว่าดู ทางเซ็นเซอร์ต่างๆการตรวจวัดค่าของดินการตรวจวัดค่าความชื้นค่าปุ๋ยค่าอะไรต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเราจะใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติอย่างเดียวสอดส่องดูว่าปลูกปีนี้ไม่ขึ้นปีหน้าค่อยมาทดลองปลูกใหม่อันนี้อาจจะช้าไปเราก็มีเครื่องมือตรวจวัดใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมอันนี้ก็เป็นภาพรวมของโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ที่เราน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเรารัชกาลที่เก้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในโรงเรียน โรงเรียนก็เริ่มสอนนักเรียนก็มีเรื่องของอคุณธรรมนำความรู้ กลายเป็นเรื่องของนำเรื่องของ หลักศีลสมาธิปัญญามาสอนหลัก เขาเรียกว่าไตรสิกขา ก็มาบวกผสมกับทางด้านวิชาการ กลายเป็นว่าคุณธรรมนำความรู้ โรงเรียนก็นำเรื่อง บริบทท้องถิ่น การแก้ปัญหาของชุมชน การแก้ปัญหาของท้องถิ่น Area Problem Based Management เนี่ยการใช้ปัญหาในท้องถิ่นมาเป็นฐานในการคิดในการออกแบบการจัดการศึกษา ที่เห็นอยู่ในท้องถิ่นก็คือเรื่องของการประกอบอาชีพเกษตรกรรม แล้วก็การใช้พลังงาน ซึ่งมันจำเป็นเราก็เลยเอาเรื่องของพลังงานและการเกษตรมาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนศรีแสงธรรม กรมการพัฒนาชุมชนก็เริ่มเข้ามาให้วัดเป็นศูนย์การอบรม ของประชาชน ที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง วัดป่าศรีแสงธรรมนี้ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ยกเป็นศูนย์การอบรม โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง พร้อมกับสนับสนุนงบประมาณในการฝึกอบรมให้ประชาชนให้กับชาวบ้านงบ พวกวัสดุอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยกินอยู่ห้าวันสี่คืน ที่จะมาสนับสนุนให้เป็นศูนย์การอบรมแล้วก็สนับสนุนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ก็คือให้งบประมาณมาสนับสนุนการขุด แล้วก็มาจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาดูแลมาพัฒนาโดยให้นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเข้ามาช่วยสนับสนุนในช่วงระหว่างที่ระยะเริ่มต้นว่าเป็นแรงงานช่วยก็ถือว่าแบ่งเบาภาระของวัดไปได้พอสมควร
วันนี้เราก็ทำความได้ไป
นวัตกรรมใหม่ๆที่ทางวัดหรือว่าทางโรงเรียนได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา ส่วนมากจะเน้นไปทางการแก้ปัญหาของชุมชน โดยที่คนรู้จักมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการนำโซลาร์เซลล์มาประยุกต์ใช้ มาทำเป็นโมเดลต่างๆ อย่างเช่นว่าชุดนอนนา ชุดผลิตไฟฟ้าเคลื่อนที่ย้ายไปย้ายมา แล้วก็ชุดพญาแร้งลงหนอง ก็คือชุดสูบน้ำที่กำลังส่งสูง หรือว่าการใช้น้ำปริมาณมากเนี่ยในพื้นที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไร่เนี่ยสามารถใช้ชุดพญาแร้งลงหนองเนี่ยตัวเดียวก็สามารถที่จะรดน้ำต้นไม้ได้ทั่วถึง มีเรื่องของนวัตกรรมการเพาะปลูก อย่างเช่น เพอร์มาคัลเจอร์ การใช้พืชประหยัดน้ำหรือว่าทำ keyhole garden การทำเพาะปลูกแบบประหยัดน้ำต่างๆ แล้วก็มีการทำพืชปุ๋ยสดก็คืออย่างเช่นนำแหนแดงมาประยุกต์ใช้หรือว่าเป็นปุ๋ยสด หรือว่าไตรโคเดอร์มามาทำพวกยากันแมลงกันเพลี้ยกันหนอนอะไรพวกนี้เพราะว่าเราต้องการทำเกษตรอินทรีย์ เป็นโอกาสอันดีที่จะได้นำความรู้ที่ได้นำแนวคิดต่างๆเข้าไปเผยแพร่ในรูปของทางการมากขึ้นเพราะว่าลำพังทำคนเดียวจะทำให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศหรือจะผลักดันสิ่งต่างๆเข้าไปในทั่วประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแต่ถ้ามีหน่วยงานมาสนับสนุนมาขยายแนวคิด หรือว่าผลักดันแนวคิดต่างๆรูปแบบต่างๆที่มันเหมาะสมที่มันดีที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากขึ้นโดยเฉพาะ กระทรวงมหาดไทยที่ได้ นำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยมาลงสู่พื้นที่สู่ประชาชนเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งวันนี้เราจะมาผลักดันเราจะมาขับเคลื่อนให้มันเกิดผลสำเร็จงานพ่อยังไม่เสร็จทำยังไงให้งานพ่อของเราสำเร็จเป็นรูปร่างเป็นสิ่งที่จับต้องได้สัมผัสได้ให้คนทั่วโลกได้มาดูแลของเราได้ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาเยี่ยมชมมาดูแนวทางการพัฒนาของเราก็คือทำยังไงจะให้พี่น้องประชาชนหรือว่าชาวบ้านแถบนี้ให้อยู่ดีกินดีมีความอยู่ดีกินดีทำยังไงจะเอาแนวคิดพวกนี้กระจายเข้าไปสู่ชุมชนอย่างเช่นว่าความมั่นคงทางน้ำความมั่นคงทางพลังงานความมั่นคงทางอาหารถ้ามีสามอย่างนี้มันจะเดินไปได้อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาความยากจนการแก้ปัญหาการว่างงานการแก้ปัญหาการตกงานสามารถที่จะผลักดันไปในรูปของนโยบายระดับประเทศการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงควบคู่ไปกับเศรษฐกิจพิเศษเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของภาครัฐเราก็จะสนับสนุนให้มันเป็นเขตเศรษฐกิจพอเพียงทำยังไงจะให้เป็นความมั่นคงความยั่งยืนอย่างแท้จริงที่สอดคล้องกับแนวคิดของ ท่านนายกในเรื่องของ บี ซี จี Bio Circular Green เนี่ยทำยังไงจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ได้ทำยังไงจะใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช้โคกหนองนาเนี่ยมาขับเคลื่อน Bio Circular Green บี ซี จี โมเดลเนี่ยความยั่งยืนพวกนี้เกิดขึ้นเราก็จะขับเคลื่อนพัฒนาประเทศชาติของเราจากจุดเล็กๆเรียกว่าการระเบิดจากข้างในการระเบิดจากท้องถิ่นการระเบิดจากท้องที่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นมาอันนี้ก็คือภาพในอนาคตที่อยากจะให้เห็นอยากจะให้เกิดขึ้น